ก็สวัสดีครับอยู่กับมิกกี้นะครับก็คันนี้จะเป็นนะครับ Next Gen Ranger DPLXLF นะครับคันนี้ลูกค้ารีเควสต์มาว่าให้แต่งเต็มเลยนะครับคุณมิกกี้ก็เดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากสั่งเสร็จแล้วมีอะไรบ้างนะครับแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ